อยากดูลายน้ำรูปถ่ายนั่งกระดาน3แผ่นรุ่นศิษย์กตัญญูเริ่มดูตรงไหนก่อนครับ เริ่มต้นดูที่แววตาแววตาซอกคอซอกแขน คอกมือ สกิลชื่อ แววตาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มีเส้นตารางคล้ายๆตารางผ้าศีรษะ ซอกคอจะมีเม็ดสี ซอกแขน จะมีเม็ดสีเป็นตารางผ้าขีดยาว ข้อมือ จะมีตารางผ้าขีดเป็นลายน้ำสกิล ชื่อจะต้องคม นะครับตัวฟอนต์ สมาชิกท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามชื่อผมธนาคารผมหมายเลขบัญชีผมเบอร์โทรผม 0950029547 ID Line LONG252749 หรือยิงบาร์โค้ดมาได้เลย วัตถุมงคลรับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องครับ